ครับ อันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับพอดีคุณลุงเจ้าของที่นะครับ เขาบอกว่า มีอะไรอะไรต้นหมากหลอด เยอะแยะเลยออกลูกเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็เลยเดี๋ยวจะลองมาชิมดูนะครับ ว่า รสชาติเป็นยังไงเอานี้เป็นไงรสชาติเปรี้ยวเอ้ยเอาลูกที่มันแดงๆดิเดี๋ยวหน้ารูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
เหมือนสดเหมือนมะเขือเทศ
มันเหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนมะเขือเทศลูกเล็กอ่ะ แต่ผิวมันจะแบบ
อาชิมชิมชิม
แล้วเขากินยังไงอะ
คุณลุงบอกว่าหวาน <laughs>
คุณลุงบอกหวาน อ่ะอ่ะลุงครับ คุณลุงครับ คุณลุงลองมากินลูกว่า โอ้โห
หวานไหมคะช่างบอล หวานไหม
อืมทำไมมันหวานอย่างเงี้ย
กินสีส้ม
มีหนามด้วยโอ้ยเต็มไปหมดเลย
กินสีส้ม
เนี่ยผมเลือกลูกแดงๆกับพี่แล้วนะ
สีส้ม
อ้าวใครรู้จักแม็กแม็กรอดแม็กรอด นี่คนนี้รู้จักแม็กรอด
กินสีส้มเลยเลยใส่กับเกลือ
มันต้องลูกมันต้องลูกสีอะไรถึงจะหวานนะ
ลูกสี่อะไรตะวัน
ต้องแดงเลยนะ
เดี๋ยวลองชิม ลุงบอกว่าหวาน
ลูก ลูกมักรอด ลูกมักหลอดมักรอด เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไง เหมือนอะไร
อืม เหมือน
อีกทีนึง
อะไรอะ
<laughs> เดี๋ยวขอดูลูกชัดหน่อยลูกที่มือนี่ เออเดี๋ยวข้างในเนื้อมันก็เป็นอย่างนี้
อืม คือรสชาติแรกอะมันเปรี้ยวเว้ยแต่พอกินไปแป๊บหนึ่งมันก็จะหวานไง
อ่า อืม
อืม
ถ้ามีแบบพริกกับเกลือ
อืมอืมอืม
ก็จะดี
อืม
ไหนขอดูหน่อย
แต่เนื้อมันเหมือนสตรอเบอรี่นะ
นี่อยู่จังหวัดเลยนะครับ ไหนดู เนื้อข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เนื้อข้างในมันเหมือนสตรอเบอรี่นะเอาจริงๆแล้วอะอืม
รอรอเดี๋ยวแป๊บนึงดูเฉยๆก่อน อ่า
เยอะมาก
อืม
เนื้อมันเหมือนสตรอเบอรี่ แต่ว่ามันมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวนำก่อนอะแล้วค่อยหวานอะ
โอเค อืม
ต้องต้องกินกับพริกกับเกลือ
ถึงจะดีใช่ปะ